ไข่ลูกค่ะ เลือกชอบกินมะม่วงมากๆเลยโอ้โหดู พูดถึงน่าซื้อมากๆเลยนะ30 บาทค่ะลูกเขาเลือกเลือก2 3 3 ลูกโลเนาะเนาะ ดูเอาลูกสวยๆเลยดีกว่า เดี๋ยวก็จะเอาลูกที่มันงอมๆเดี๋ยวเอามะม่วงจักกิโลก่อนเด้อค่ะ ชมพู่กระดาษกินเนาะเนาะ โอ้ลูกโตมากเลยที่จะไม่มีซื้อเนาะเนาะที่เป็นทุกอย่างไม่เป็นงามๆค่ะ ก็น่ากินที่ร้านหมูเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมด้วยค่ะเด้อขอบคุณ ทุกๆคนเลยค่ะขอบคุณที่มาชมคลิปที่จบนะคะสามชั้นร้านนี้ก่อนเด้อค่ะ มีไหมเนาะนี่เนาะ โอ้ มีอยู่มีอยู่ แม่ค่ะที่จะไม่มีซื้อเนาะเนาะที่เป็นทุกอย่างไม่เป็นงามๆค่ะ ก็น่ากินค่ะ เอาสามชั้นโลเท่าไหร่จ๊ะ เอาโลนึงจ้ะ จ้า จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ จบกัน
มาแล้วแชร์บอจีอันนี้มันก็น่า
แม่ค่ะไม่มีสามชั้นเหลือเลยนี่จ้ะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเนาะ ไปดูร้านก่อนเด้อค่ะร้านสามชั้นหมดแล้ว ดูร้านนี้ก่อนนะ ซื้อสตรอเบอรี่ไปฝากคุณพี่สุก่อนนะ สวยงามมากขนาดถึงมากเลยได้มะม่วงแล้ว1 กิโลแล้วค่ะเนาะ ใส่กระถังก่อนเด้อค่ะ ไม่ใช่2 ลูกโลเท่านี้ค่ะเนาะ <laughs> ไป
มาแล้วแชร์บอจีอันนี้มันก็น่า
แม่ค่ะไม่มีสามชั้นเหลือเลยนี่จ้ะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเนาะ ไปดูร้านก่อนเด้อค่ะร้านสามชั้นหมดแล้ว ดูร้านนี้ก่อนนะ เป็นหัวหัว15 บาทค่ะ ผักเยอะแยะเห็ดก็มีนะคะเห็ดก็มีเนาะ โอ้ย มีแต่ กระตังเนาะ โอ้อันนี้มันเป็น ของอะไรคะ
แก้ว
แกก็มีแต่ลูกมันหนากินเนาะแต่พูดถึงอ่ะไอ้นี่จะหวานกว่าใช่ไหม
3จ้า
เอาสามชั้นโลเท่าไหร่จ๊ะ เอาโลนึงจ้ะ จ้า จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ จบกัน นี่จ้ะอร่อยตรงที่ ตามถนนนะคะเนาะ วันนี้เราทัวร์ตลาดในตัวตลาดกันเลยค่ะ โอ้โหมะม่วงค่ะ โลละ นี่จ้ะ
มาแล้วแชร์บอจีอันนี้มันก็น่า
แม่ค่ะไม่มีสามชั้นเหลือเลยนี่จ้ะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเนาะ ไปดูร้านก่อนเด้อค่ะร้านสามชั้นหมดแล้ว ดูร้านนี้ก่อนนะ อร่อยตรงที่ ตามถนนนะคะเนาะ วันนี้เราทัวร์ตลาดในตัวตลาดกันเลยค่ะ โอ้โหมะม่วงค่ะ โลละ โอ้เหลือเลย เพื่อนๆเดินตลาดทุกคู่เนาะค่ะเนาะ ตลาดของ ดีค่ะเพื่อนๆคุณเจเดช ค่ะเพื่อนๆมาเดินตลาดแล้วค่ะ ซึ่งวันนั้นก็มาแล้วรอบนึงนะคะเนาะแต่ว่า มาไม่ถึงค่ะ วันนั้นมาแค่ตลาดสำคัญน้ำดอกไม้จะ40 บาทค่ะแต่น้ำดอกไม้จะหวานกว่าเนาะ
ได้ลองแค่สองลูกก็ได้ลองไปไหมล่ะ ลองอีกก็ได้ลองนะ
พอแล้วค่ะ เอาก็ได้ค่ะ
มาแล้วแต่บอตีอันนี้มันก็น่า
ไม่ค่ะไม่มีสามชั้นเหลือเลยนี่จ้ะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเนาะ ไปดูร้านนี้ก่อนเด้อค่ะร้านนี้สามชั้นหมดแล้ว ดูร้านนี้ก่อนนะห่วงสองอย่างเลยเนาะ
วันนี้เอาสลัดไหม
เขาบอกว่าอันนึงหวานเราก็อยากได้เลยค่ะเนาะ อร่อยตรงที่ ตามถนนนะคะเนาะ ตอนนี้เราเข้าตลาดในตัวตลาดกันเลยค่ะ โอ้โหมะม่วงค่ะ น้ำดอกไม้จะ40 บาทค่ะแต่น้ำดอกไม้จะหวานกว่าเนาะ
ได้ลองแค่สองลูกก็ได้ลองไปไหมล่ะ ลองอีกก็ได้ลองนะ
พอแล้วค่ะ เอาก็ได้ค่ะ
เราจะ
10 บาทค่ะลูกเขาเลือกเอากันที่3 ลูกโลเนาะเนาะ ดูเอาลูกสวยๆเลยดีกว่า อยากจะเอาลูกที่มันงอมๆดีค่ะ เพื่อนๆคุณเจเดช ค่ะเพื่อนๆมาเดินตลาดแล้วค่ะ ซึ่งวันนั้นก็มาแล้วรอบนึงนะคะเนาะแต่ว่า มาไม่ถึงค่ะ วันนั้นมาแค่ตลาดสำคัญที่จะไม่มีซื้อเนาะที่เจอทุกอย่างไม่ได้งามๆค่ะ สตรีก็น่ากินนะ นี่จ้ะ
ใส่ด้วยกันได้เนาะ
20ใช่ไหมคะ
ได้20 บาท
จะเอาแบงค์ 20ให้ค่ะ จ้ะนี่
แอปเปิ้ลได้
ได้แล้วเพื่อนๆได้มะม่วง
ใส่เหมือนกัน
โอ้อันนี้มันเป็น
หวาน
ของอะไรคะ
แก้วขมิ้น
แกก็มีแต่ลูกมันหนาหนากินเนาะแต่พูดถึงอ่ะ
เท่าไหร่วะ
ไอ้นี่จะหวานกว่าใช่ไหม
43นี่จ้า
อร่อยตรงที่ ตามถนนนะคะเนาะ ตอนนี้เราเข้าตลาดในตัวตลาดกันเลยค่ะ โอ้โหมะม่วงค่ะ โลละ ไข่ลูกค่ะ เลือกชอบกินมะม่วงมากๆเลยโอ้โหดู พูดถึงน่าซื้อมากๆเลยนะ
ใส่ด้วยกันได้เนาะ
20ใช่ไหมคะ
ได้20 บาท
จะเอาแบงค์ 20ให้ค่ะ จ้ะนี่
แอปเปิ้ลได้
ได้แล้วเพื่อนๆได้มะม่วงซื้อสตรอเบอรี่ไปฝากคุณพี่สุก่อนนะ สวยงามมากขนาดถึงมากนี่ได้มะม่วงแล้ว1 กิโลแล้วค่ะเนาะ ซื้อกระถางก่อนด้วยค่ะ ปลาสดก็มีนะคะเนี่ย มีปลา มีปูด้วยค่ะ มีกุ้งโอ้โห เพื่อนๆดูฟักทองค่ะ ฟักทองซื้อสตรอเบอรี่ไปฝากคุณพี่สุก่อนนะ สวยงามมากขนาดถึงมากนี่ได้มะม่วงแล้ว1 กิโลแล้วค่ะเนาะ ซื้อกระถางก่อนด้วยค่ะ มะม่วงมะม่วง สวยงามมาก
44 บาท
ค่ะ3 ลูกหรือ4 บาทโล
อันนี้ก็อร่อยนะน้ำดอกไม้แถมนี้ก็อร่อย
ไข่ลูกค่ะ เลือกชอบกินมะม่วงมากๆเลยโอ้โหดู พูดถึงน่าซื้อมากๆเลยนะ ปลาสดก็มีนะคะเนี่ย มีปลา มีปูด้วยค่ะ
ใช่ไหม
มีกุ้งโอ้โห เพื่อนๆดูฟักทองค่ะ ฟักทองสามชั้นลายมีก่อนด้วยค่ะ มีไหมเนาะนี่เนาะ โอ้ มีอยู่มีอยู่ ไม่ค่ะ ดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้เจเดช ค่ะเพื่อนๆมาเดินตลาดแล้วค่ะ ซึ่งวันนั้นก็มาแล้วรอบนึงนะคะเนาะแต่ว่า มาไม่ถึงค่ะ วันนั้นมาแค่ตลาดสำคัญ ไข่ลูกค่ะ เลือกชอบกินมะม่วงมากๆเลยโอ้โหดู พูดถึงแล้วน่าซื้อมากๆเลยนะ ม่วงสองอย่างเลยเนาะ เขาบอกว่า
วันนี้เอาสลัดไหม
อันนึงหวานเราก็อยากได้เลยค่ะเนาะ น้ำดอกไม้จะ40 บาทค่ะแต่น้ำดอกไม้จะหวานกว่าเนาะ
ได้ลองแค่สองลูกก็ได้ ลองไปไหมล่ะ ลองอีกก็ได้
พอแล้วค่ะ
ลองนะ
เอาก็ได้ค่ะ
เราจะ
ซื้อสตรอเบอรี่ไปฝากคุณพี่สุก่อนนะ สวยงามมากขนาดถึงมากเลยได้มะม่วงแล้ว1 กิโลแล้วค่ะเนาะ ใส่กระถางก่อนด้วยค่ะ
มาแล้วใช่บอตีอันนี้มันก็น่า
ไม่ค่ะไม่มีสามชั้นเหลือเลยนี่จ้ะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเนาะ ไปดูร้านก่อนด้วยค่ะร้านสามชั้นหมดแล้ว ดูร้านก่อนนะ
มาแล้วใช่บอตีอันนี้มันก็น่า
ไม่ค่ะไม่มีสามชั้นเหลือเลยนี่จ้ะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเนาะ ไปดูร้านก่อนด้วยค่ะร้านสามชั้นหมดแล้ว ดูร้านก่อนนะ30 บาทค่ะลูกเขาเลือกเลยเลือกเอากันที่3 ลูกโลเนาะเนาะ เอาลูกสวยๆเลยดีกว่า เดี๋ยวจะเอาลูกที่มันงอม
มาแล้วใช่บอตีอันนี้มันก็น่า
ๆไม่ค่ะไม่มีสามชั้นเหลือเลยนี่จ้ะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเนาะ ไปดูร้านก่อนด้วยค่ะร้านสามชั้นหมดแล้ว ดูร้านก่อนนะ ที่จะไม่มีซื้อเนาะเนาะที่เธอทุกอย่างไม่ได้งามๆค่ะ สตรอเบอรี่ก็น่ากินลูกอย่างใหญ่เลยนี่ ท้องยักษ์เลยทีนี้เนาะ เราจะไปซื้อหมูกันดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ซื้อหมูดีกว่าน้ำดอกไม้จะ40 บาทค่ะแต่น้ำดอกไม้จะหวานกว่าเนาะ
ได้ลองแค่สองลูกก็ได้ ลองไปไหมล่ะ ลองอีกก็ได้
พอแล้วค่ะ
ลองนะ
เอาก็ได้ค่ะ
เราจะสองลูก
เอาไปสัก2 ลูกเนาะ จ้ะ
ไปกินกับข้าวเลยชอบ
ใส่ไปด้วยกัน
20 บาทจ้ะ
จ้า ซื้อสตรอเบอรี่ไปฝากคุณพี่สุก่อนนะ สวยงามมากขนาดถึงมากเลยได้มะม่วงแล้ว1 กิโลแล้วค่ะเนาะ ใส่กระถางก่อนด้วยค่ะ โอ้ใหญ่ใหญ่ เพื่อนเดินตลาดทุกคู่เนาะค่ะเนาะ ตลาดของ เอาไปสัก2 ลูกเนาะ จ้ะ
ไปกินกับข้าวเลยชอบ
ใส่ไปด้วยกัน
20 บาทจ้ะ
จ้าสดมาลอยตรงที่ ตามถนนเนาะค่ะเนาะ วันนี้เราเข้าตลาดในตัวตลาดกันเลยค่ะ โอ้โหมะม่วงค่ะ โลละ2ไม่ใช่2 ลูกโลเท่านี้ค่ะเนาะ <laughs> ที่ไหนนะซื้อไป นี่จ้ะ ซื้อสตรอเบอรี่ไปฝากคุณพี่สุก่อนนะ สวยงามมากขนาดถึงมากนี่ได้มะม่วงแล้ว1 กิโลแล้วค่ะเนาะ ใส่ที่กระถางก่อนด้วยค่ะ เอาไปสักสองลูกเนาะ จ้ะ
ไปกินกับข้าวเลยชอบ
ใส่ไปด้วยกัน
20 บาท
จ้าสวัสดีค่ะ10 บาทค่ะลูกเขาเลือกเลยเลือกเอากันที่สามลูกโลเนาะค่ะเนาะ เอาลูกสวยๆเลยดีกว่า เดี๋ยวจะเอาลูกที่มันงอมๆดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้แดด ค่ะเพื่อนๆมาเดินตลาดแล้วค่ะ ซึ่งวันนั้นก็มาแล้วรอบนึงนะคะเนาะแต่ว่า มาไม่ถึงค่ะ วันนั้นมาแค่ตลาดสัมปะ โอ้ไม่เหลือเลย เพื่อนเดินตลาดสักครู่เนาะค่ะเนาะ ตลาดโของ มันจะมีตะไคร้ด้วยค่ะตะไคร้เลี้ยงห้อยอย่างสวยงามเลยนะคะเนาะเดี๋ยวมาดูหมูสามชั้นร้านนี้ก่อนด้วยค่ะ มีไหมเนาะนี่เนาะ โอ้ มีอยู่มีอยู่ ไม่ค่ะ